สวัสดีครับ
เออผมผมชื่ออะไร
อ่า ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ แดนนะคะ
ผม แดนพันล้าน
อ่าเดี๋ยว จะมาแนะนำวิธีตกกุ้งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย วิธีใส่เหยื่อก่อนแล้วกัน เอาใหม่ได้ไหม มันต้องชั่งทุ่นก่อนนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เออเดี๋ยวเราตัดออกให้เออเอาเอาเอาอะไรก่อนก็ได้เราตัดออกให้เอาอันดับแรกเราก็ต้องทำอะไรก่อน อันนี้อันนี้คัดไม่เอานะเอาคิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยหลานพูด
ลบออก
เออเอาเดี๋ยวลบให้เอาอันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อนนะครับ
ไม่มัน record อยู่ดิเขินอยู่
ลบแล้วเอาไหวแล้วดิเร็ว
เนี่ยมันไม่ได้เสียว
มือ มือใหม่อีหลีวะ
อ่ะ
เอาสามสี่
ใส่เหยื่อก่อนนะฮะ
ใส่เหยื่อยังไงครับเหยื่อนี้เป็นเหยื่ออะไรครับ
เหยื่อหัวใจไก่ฮะ ต้องใช้เหยื่อของทางร้านเท่านั้นนะครับที่นี่
หัวใจไก่ ใส่ ใส่ขนาดไหนครับ
ชิ้นไม่ใหญ่นะฮะ เล็กๆ
ไม่ใหญ่
เกี่ยวแค่ปลายเบ็ด
เดี๋ยวแค่ปลายเบ็ดนะครับ
ครับ แล้วก็หย่อนเลยนะฮะ
ได้แล้ว เราไม่วัดทุ่นให้
เดี๋ยววัดทุ่นผมให้ดูท้ายคลิปนะฮะ
มีถ่ายคลิปด้วย
วิธีชั่งทุ่นวิธี
เดี๋ยวตัดใส่ตรงกลางเลย
วัดระดับน้ำนะฮะ จังหวะนี้ก็รอ รอกุ้งกินนะครับ
พรุ่งนี้มันจะกินตอนไหนครับ
กินตอนมันหิวฮะเหมือนเหมือนเหมือนเรามาหาจ่อเกิน
เฮ้ยไม่มีตัดต่อรุ่นนี้ใส่ไปเลยเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดออกให้เอา <laughs> อันไหนไม่เอาเดี๋ยวตัดนะ <laughs> ตัดลง
อันนี้คือ record อยู่
เออ ช่วงนี้กุ้งกินสักตัวยังครับตกมากี่นาทีแล้วตอนนี้
อ๋อสองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วนะครับ
ตัวเดียว
ถ้าตกได้กิจกรรมทางร้านนี้มีอะไรบ้างครับกิจกรรมทางร้าน
ถ้าตกได้นะครับ ถ้าทั้งวันเลยก็คืออ่าทุกตัวตกได้เอาไปชั่งน้ำหนักนะฮะ ถ้าถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็รับไปเลยเป๊ปซี่หนึ่งขวด ถ้าเบิ้ลทุกตัวก็เอาไปเลยทุกตัวแจกไม่อั้น
ตัดออกแล้วหัวเราะถ้าอาการกุ้งกินมันจะเป็นยังไงครับทุ่นเราจะเป็นยังไง
ถ้าเวลากุ้งมันจับนะครับ ทุ่นทุ่นมันก็จะจม
ทนมันจะตอดตึ๊ดๆเหมือนปลาซิวกินไหมครับ อาการเดียวกันไหมครับกับปลาซิวกิน
เอ่อเคยตกปลาซิวด้วยเหรอ
ไม่เคยครับ อันนี้ที่นี่เปิดเปิดมาได้กี่ปีแล้วครับ
อ่าตอนนี้เข้าปีที่สามแล้วนะฮะ
ระหว่างรอเรามาสัมภาษณ์เลยครับ
เปิดเข้าได้ปีที่สามแล้วครับสามปีเต็ม ก็เอ่อเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าทุ่มนะฮะ
เที่ยงถึงห้าทุ่มเอาเลยแพ้มาเหลาแพ้มาเหลาโอ้บริยเทือพี่น้อง
อะไรวะไม่มาไม่มาโอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
ปล่อยแล้วอ่ะ
ซิดอะ
มันปล่อยแล้วอ่ะอ๋ออยู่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 
ทำทาซิดกันไรแบะเอาเลย
กุ้งจับแล้วนะฮะ
กุ้ง กุ้งตอดแล้วนะครับตอนนี้
<laughs> ไม่ติด
อันนี้จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาบอกว่า noob ด้วย เออเสียงมันจะบอกว่า noob ด้วย
แป๊ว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 
เออ ไม่ได้นะครับ ฟาวครับ
ได้นะฮะ
ตอดจะใช้ระดับเจ้าของร้านนั่นเองครับ มีพลาดได้บ้างนะครับ
เจ้าของร้านตกกุ้งไม่เป็นครับ
ได้อีกแล้วครับตัวที่สองจะได้ไหม
มาโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
นูบมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วนะฮะ
action ครับ
โอ้ยจับกล้าม
ได้ซิดไหมครับจะได้ซิดไหม
มันโดนกล้าม
โอ้โหโอ้โหลุ้นโอ้โหลุ้นแล้วครับกุ้งก็ตอดดีนะครับแต่คนเอาขึ้นนะครับไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่นะครับ
ใช้คำว่าตอด
มันตอดไปแล้วครับหลายครั้งมากเลยครับกุ้งตอดดีเฮ้ยได้อ่ะเออตอนนี้ได้นะครับตัวที่สามของวันนะครับ พอจับกุ้งได้แล้วเอาไปที่ไหนครับ
จับกุ้งได้แล้วเอาไปที่ไหนตอบยังไงวะเนี่ย
เอาไปชั่งก่อนดี
อ๋อ
โอ้เจ้าของร้านเป็นไงวะไม่รู้เรื่อง
กุ้งหนีบกุ้งหนีบ ตกได้นะฮะ
แกะเบ็ดออกจากปากกันนะครับ
ถ้าตกได้นะครับเอาไปชั่งนะฮะ
ไหนเราไปชั่งให้ เอฟ ซี ดูหน่อยมี เอฟ ซี แล้ว มี เอฟ ซี มาลงโจอี้ไหมเนี่ยฮะ
โปรโมชั่นที่นี่นะฮะถ้าตกได้เลขเบิ้ลมันอย่างนี้นะฮะ
เลขเบิ้ลครับเอามาได้ด้วย
เอา
มันเลยแล้ว มาได้ด้วย ถ้าเบิ้ลจะได้อะไรครับ
เบิ้ลแล้วนะฮะถ้าเบิ้ลได้เป๊ปซี่เลยนะครับ
ได้แบบซี่เลย
แจกไม่อั้นนะครับ
แต่ไม่อัน สิ
สรุปนะฮะชั่วโมงหนึ่ง
ได้กี่ตัวครับหนึ่งชั่วโมงสี่ตัว
สี่ตัว หลุดเพียบ
ก็ตามที่คลิปเห็นนั่นแหละครับ
หลุดหลุดเป็นสิบ ถ้าไม่หลุดนี้น่าจะได้เยอะกว่านี้เยอะ
โอกาสหน้า โอกาสหน้าจะมาแนะนำอะไรครับ
อ่า ยังไม่ได้คิด
อ่ะสวัสดีก่อน
โอ้